ทุกเรื่องราวมีหลายเฉดสี ทุกเรื่องราวที่ดีต้องแชร์ไปให้ไกล ยกระดับสังคมไม่ทนต่อทุจริต รวมสร้างเรื่องราวดีๆใน Story สีขาว กับดิฉัน มายอัญชลี วงศ์สัมปัน ทาง TPchannel podcast คุณผู้ฟังคะ Story สีขาวนะคะ เข้าสู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ต้นเดือนแบบนี้สดๆร้อนๆเลยคุณผู้ฟังคะพาคุณผู้ฟังมาประมวลเหตุการณ์ในช่วงเดือนมกราคม บางคนบอกว่าโอ้โหเปิดต้นปีมามีเรื่องราวมากมายที่น่าติดตาม บางคนบอกว่าในเดือนนี้ยาวนานเหลือเกิน เพราะว่ามกราคมนะก็จะมีประมาณเกือบ5อาทิตย์นะคุณผู้ฟังก็ทำให้มีหลายกิจกรรมหลายเรื่องราวนะคะที่เราวันนี้นำมาหยิบยกและพูดคุยกันค่ะคุณผู้ฟังคะแน่นอนว่าในสัปดาห์นี้คุณผู้ฟังมีวันสำคัญอย่างวันตรุษจีนด้วยนะคะก็มีบรรยากาศคึกครื้นกันเลยนะคะแล้วก็เมื่อวานที่เพิ่งผ่านมาคุณผู้ฟังกับการเลือกตั้งอบจ. 2568 เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ฟังไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะได้มาประมวลเหตุการณ์ต่างๆที่ถือว่าในเดือนมกราคมเรามีอะไรที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขพัฒนาบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ฟังได้ติดตามข่าวกันไหมคะว่าในช่วงของเดือนมกราคมค่ะทางรัฐบาลเองก็มีการขับเคลื่อนนะคะที่บอกว่าจะมีการเปิด Entertainment Complex นะคะหรือว่าสถานบันเทิงแบบครบวงจรหรือว่าที่เราพูดกันสั้นๆง่ายๆว่ากาสิโนนั่นแหละค่ะก็หลายคนฮือฮานะคะว่าหลายภาคส่วนออกมามีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยบางส่วนบอกว่าถ้าทำได้แต่ก็ต้องศึกษาให้ครบแล้วก็รอบคอบนะก็มีหลากหลายฝ่ายก็วิเคราะห์กันไปว่าควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของแก๊ง call center คุณผู้ฟัง call center ยังไม่จากเราไปไหนนะคุณผู้ฟัง ดูเหมือนว่าจะทวีคูณขึ้นด้วย รอบนี้ก็มีไปเอี่ยวนะคะกับ คนจีนท่านหนึ่งเดี๋ยวตรงนี้เรามาลงรายละเอียดกันนะคะตามที่หน้าข่าวที่คุณผู้ฟังน่าจะได้ติดตามกันไปแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะมาอัปเดตเรื่องของการเลือกตั้งอบจ.สักนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็วันนี้นะคะแน่นอนว่าเราจะมาพูดคุยกับทางด้านของพลอากาศเอกวีรวิทย์คงศักดิ์ประธานมูลนิธิส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตซึ่งตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณไมค์ท่านผู้ฟังครับ
สวัสดี
ก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่ของตรุษจีนก่อนนะฮะเราเพิ่งผ่านมา
ค่ะ
ปีนี้ค่อยเลิกครับขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นะครับแล้วก็ขอให้มีความเจริญก็คือซินเจียยุอีซินเนียวันใช้นะครับมีความเจริญรุ่งโรจน์และมีความมั่งคั่งกับผู้ฟังทุกคนครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้เราเปิดมาด้วย คำอวยพร แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราก็ต้องมีการขับเคลื่อนแล้วก็เดินหน้าต่อเกี่ยวกับการที่จะยกระดับสังคมของเราค่ะอาจารย์คะในเดือนมกราคมที่ผ่านมามีเรื่องราวมากมายค่ะอาจารย์ วันนี้เราอยากจะให้อาจารย์มาช่วยแชร์สักนิดนึง เราน่าจะต้องมาเริ่มพูดกันเรื่องนี้เลย เพราะว่าในเดือนมกราคมเป็นเรื่องที่ฮือฮากันมากกับเรื่องของ Entertainment Complex แล้วก็เรื่องของแก๊ง call center ที่เห็นว่าจะมีความเชื่อมโยงกันด้วย เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
คือจริงๆเรื่องนี้เนี่ยหลังจากปีใหม่นะครับมีข่าวที่ค่อนข้างโด่งดังนิดหนึ่งก็คือเมื่อวันที่3มกราคม2568นะฮะหลังปีใหม่มาแค่3วัน
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามีดาราจีนชื่อซิงซิงนะฮะที่เป็นดาราโทรทัศน์ ถูกลักพาตัวจาก สนามบินสุวรรณภูมิ ไปโผล่ที่เมืองเมียวดีของที่พม่าครับ ทางญาติก็มีการเตรียมแล้วก็พยายามเอาคนติดตามข่าวแจ้งทางรัฐบาลจีนและทางตำรวจไทยแล้วปรากฏว่าเจ้าที่ตำรวจของไทยของเราเก่งมากนะครับสามารถจะนำตัวของดาราจีนคนนี้กลับมาได้ภายใน2วัน แต่เรื่องนี้เนี่ยพอเราจับมาได้2คืนแล้วก็ส่ง2วันแล้วก็จับส่งแล้วก็พาตัวกลับไปที่ประเทศจีนแล้วกลับเรื่องเกิดกรณีที่มันเหมือนกับเป็น
ค่ะ
feedback กลับมาค่อนข้างทางลบกับประเทศไทย
ค่ะ
กรณีแรกก็คือปรากฏว่าชาวจีนและโดยเฉพาะสื่อสาธารณะนั้นมีการ ประกาศเรื่องนี้ค่อนข้างมากแล้วก็บอกว่าประเทศไทยไม่มีความปลอดภัย ก็เลยทำให้เกิดมีกรณีของ คนจีนที่จะมา เที่ยวประเทศไทยตามโครงการของประเทศไทยเนี่ยนะครับในช่วงตรุษจีนนั้นเนี่ยขอถอนการเดินทางไปประมาณ
ค่ะ
30%
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการแสดงของ ศิลปินจีน2คณะที่จะมาในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ยกเลิกไป
ค่ะ
มันก็เป็นเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
และในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าทางรัฐบาลจีนได้ส่ง บุคคลระดับรัฐมนตรีช่วยว่าการด้าน ความมั่นคงสาธารณะมาที่ประเทศไทยเพื่อทำการเจรจาเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันนี้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ผมคิดว่าประเทศไทยโดยรัฐบาลไทยเนี่ยอาจจะต้องให้ความสนใจ
ค่ะ
แล้วก็พิจารณาดำเนินการตามสมควรนะครับผมไม่ได้บอกให้ทำตามที่จีนเสนอทุกอย่าง
ค่ะ
แต่ก็คือควรจะพิจารณาว่าเราควรจะมีการแก้ไขปรับปรุงยังไง
อืม
ซึ่งก็กลับไปสู่ของเราเนี่ยครับก็คือทำให้ประเทศไทยมีความสีขาวมากขึ้น มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ครับ
ค่ะ ค่ะจากเรื่องราวที่ภาพรวมที่เมื่อกี้อาจารย์ได้พูดมาตอนนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งเลยค่ะอาจารย์ก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าความไว้วางใจต่อประเทศอื่นๆที่เขามองมายังประเทศไทยอย่างที่อาจารย์บอกว่ามีข่าวไม่ดีว่าชาวจีนหลายคนก็โอ้โฮยกเลิกเที่ยวบินเลยตอนแรกจะมาเที่ยวก็ไม่มาแล้วเพราะว่า จากภาพต่างๆหรือว่าก็มีการส่งข่าวเตือนกันด้วยว่าระวังถ้าเกิดมีการพูดถึงการจ้างงานในประเทศไทยอาจารย์คะตรงนี้ค่ะเรื่องภาพลักษณ์ของเราอะไรก็ตาม มันจะยังไงต่อไปดีคะเพราะเนื่องจากว่าน่าเป็นห่วงมากค่ะในเรื่องนี้
คือเรื่องภาพลักษณ์เนี่ยครับยิ่งในยุคปัจจุบันที่มีสื่อสาธารณะซึ่งออกได้ภายในประเทศจีนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าสื่อสาธารณะในจีนนั้นค่อนข้างจะกว้างขวางและไปได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆที่อาจจะไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้เผยแพร่ในสื่อสาธารณะของจีนทำให้คนแตกตื่นแล้วก็คิดว่าประเทศไทยนั้นไม่ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าทางรัฐบาลเองก็พยายามที่จะแก้ไขโดยท่านนายกรัฐมนตรีเองก็พยายามสื่อภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีน
อ้อ
ไปยังคนจีนนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่เรื่องนี้เนี่ยเราจะต้องทำให้ประเทศไทยนั้นเราเป็น เมืองสีขาว
อืม
คือสามารถจะดำเนินการได้ ทีนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราคงจะต้องศึกษาในเชิงวิชาการที่หลักการกันนิดหนึ่ง
อ้อค่ะ
ว่าความเป็นมาของแก๊งที่เราเรียกว่า call center นะครับแต่ภาษาทางการที่ทางวิชาการเขาเรียก
อืม
scammer
ค่ะ
scammer เนี่ยมันเป็นกระบวนการในการที่จะใช้ การหลอกลวงเหยื่อด้วยวิธีการต่างๆแล้วในปัจจุบันนั้นเนี่ยได้ใช้ระบบของ
อืมค่ะ
อินเทอร์เน็ตคือระบบการสื่อสารเนี่ยเข้ามาในการที่จะต่อรองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชักชวนให้คนไปแบบที่เกิดขึ้นมาประมาณเมื่อ2-3 ปี
ค่ะ
แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูความเป็นมาของระบบสแกมเมอร์เนี่ย มันมาจากเรื่องของคาสิโน
อา
ของต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับ คือที่เราพูดกันว่า entertainment complex เนี่ยแต่จริงๆแล้วมันก็คือคาสิโนที่จะเป็นสถานที่ที่คนไปเล่นการพนันได้
ค่ะ
ซึ่งที่เปิดอย่างเป็นทางการในต่างประเทศนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็มาแอบเปิดอยู่แถวชายแดนประเทศไทย
อา
ทั้งสามด้านนะฮะ
ค่ะค่ะ
ทั้งเมียนมาที่แม่สอดคือเมียวดีเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ทาง กัมพูชา
ค่ะ
แล้วก็ในสามเหลี่ยมทองคำของลาว นะครับ
ค่ะ
พวกนี้มาแอบก็ทำให้คนเนี่ยมีการเดินทางแล้วก็ไปมา แต่นี้เมื่อก่อนนะเนี่ยแก๊งที่มันมีปัญหามากสุดก็คือในเมียนมาหรือในเมียวดีนะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่
ค่ะ
เป็นของรัฐที่อยู่ในพม่า
ค่ะ
ยังไม่สามารถที่จะแน่ใจว่าเป็นของรัฐบาลพม่าควบคุมหรือเป็นเรื่องของ ชนกลุ่มน้อยในการดูแลนะครับมันก็เลยเป็นช่องว่างที่ทำให้กิจการของคาสิโนนั้นเนี่ยสามารถโยงใยไปถึงเรื่องของผิดกฎหมายได้เยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะพอดีว่าเมื่อกี้ที่อาจารย์เล่าถึงบรรยากาศที่การตั้งเขาเรียกว่าถิ่นที่มีการกำเนิดเรื่องของ call center อย่างเงี้ยค่ะกำลังจะมองว่ามันประจวบเหมาะกันพอดีตรงว่าประเทศไทยของเราเราโดน พาตัวไปค่ะอาจารย์เพื่อที่จะไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วอีกในหนึ่งก็คือว่าอย่างข่าวเนี่ยเขาก็ไปทำข่าวกันมาเขาก็บอกว่าอย่างคาสิโนที่บริเวณชายแดนของเรานั้นนะคะเขาจะมีเป็นตึกแล้วก็เหมือนข้างล่างเป็นคาสิโนแล้วก็ข้างบนเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันมีความประจวบเหมาะกันที่ว่าพอมันมีข่าวว่าประเทศไทยจะเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจรก็เลยทำให้ภาคส่วนหลายภาคส่วนมองว่าเหมือนเรากลายเป็นจริงๆแล้วเราจะเป็นถิ่นกำเนิดแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าอันนี้ค่ะเป็นข้อสังเกตที่ตรงนี้อยากให้อาจารย์ช่วยแชร์นิดนึงว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์
คือต้องมองวิวัฒนาการของคือปกติแล้วเนี่ยนะครับ Entertainment Complex หรือคาสิโนนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีกฎระเบียบในการที่ใช้คนเข้ามาเล่นนะครับคนจะเล่นจะต้องมีกฎกติกา มีฐานะการเงินอย่างนี้ มีเส้นทางการเงิน มีกฎกติกาทั้งหมดที่ทำแต่กรณีที่เป็นentertainment complex หรือคาสิโนในใกล้เคียงประเทศที่แอบซ่อนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยตรงไปตรงมานะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้กรณีของเรื่องนี้มันมีความเป็นมาเมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ตรงนี้ก่อนนะครับพวกนี้ก่อนที่โควิดระบาดนะ
ค่ะ
คาสิโนก็เฟื่องฟูทั้งสามเหลี่ยมทองคำทั้งเมียวดีในตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
แม้กระทั่งในกัมพูชาก็ตาม แต่ปรากฏว่า สิ่งตรงนี้เนี่ยพอโควิดขึ้นมาไม่มีคนเล่นได้ เขาก็มีการ พัฒนาการจาก คาสิโนที่คนไปเล่นมาสู่เรื่องของ การเป็นพนันออนไลน์นะครับ
ค่ะ
เขาโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาแล้วก็เปิดเป็นพนันออนไลน์ซึ่งทำให้คนไม่ต้องเดินทาง มันก็เลยทำให้แทนที่คาสิโนเนี่ยอยู่เฉยๆจะต้องเดินทางไปมันก็กลายเป็นลักษณะของการพนันที่อยู่ที่บ้านก็สามารถจะออนไลน์ไปเล่นการพนันได้นะครับ
อืมค่ะ
ทางคาสิโนก็มีความเจริญก้าวหน้าโอ้มีความพุ่งมากในช่วงโควิดและหลังจากโควิด
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะมีความตกต่ำแต่เรื่องของคาสิโนออนไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะไปได้รัฐบาลทุกรัฐบาลก็มีการปราบโดยเฉพาะจีนนะครับเพราะว่าทุกจีนนั้นถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นต่อหรือที่เราเรียกว่าจีนเทาเนี่ยนะครับ
อา อา ค่ะ
มาซึ่งจีนได้ใช้ความร่วมมือกับทางกัมพูชาจนกระทั่งที่บริเวณสีหนุวิลและบริเวณชายแดนประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างซาลงในเรื่องของพนันออนไลน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันกลับย้ายถิ่นฐานมาเฟื่องฟูอยู่ที่ในเมียนมา
อืม
เพราะในเมียนมานั้นเนี่ยรัฐบาลไม่มีอำนาจในการที่จะดูแลความสงบในพื้นที่นี้ได้อย่างจริง
ค่ะ
ก็เป็นของชนกลุ่มน้อยด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งอันนี้มันก็ขยายตัวจากคาสิโนมาเป็นพนันออนไลน์
อา
แต่พนันออนไลน์เมื่อมีการปราบมามันก็เริ่มมี เกิดความคิดได้ว่ามันสามารถจะใช้เป็นสแกมเมอร์ได้ นะครับจากพนันออนไลน์ขยายตัวมาเป็นสแกมเมอร์ก็คือใช้ระบบการติดต่อสื่อสาร จากการเล่นการพนันเนี่ยหลอกลวงให้มีการลงทุนหรือหลอกลวงให้มีการดำเนินการต่างๆมันก็เลยเป็นกิจกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นที่พัฒนามาจาก
ค่ะ
คาสิโนมาเป็นพนันออนไลน์แล้วก็มาเป็นสแกมเมอร์นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้พอสแกมเมอร์แล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือจะต้องมีบุคลากรที่ทำหน้าที่ในการชักชวน ก็เลยกลายเป็นกระบวนการในการลักพาตัวหรือเชิญชวนไปทำงาน
ค่ะ
แล้วทำให้เกิดกรณีของการค้ามนุษย์ตามมาอีกเห็นไหมครับ
อ๋อ
มันเป็นการพัฒนามันเป็นขั้นๆ
มันเชื่อมโยงกันหมดเลย ค่ะ
ใช่ครับ นะฮะตอนนี้กรณีของดาราจีนเนี่ยมันเป็นกรณีของการค้ามนุษย์ ก็คือหลอกลวงว่าจะมาทำธุรกิจมาถ่ายภาพยนตร์ในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเอาไปอยู่ชายแดนและก็เอาข้ามไปเมียวดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จะเห็นว่าพัฒนาการของคน วิชาชีพนั้นเนี่ยเขาสามารถจะทำได้ คนที่มีความเดือดร้อนมากที่สุดก็คือรัฐบาลจีน
อืม ค่ะ
เพราะคนพวกนี้คือคนจีน ซึ่งไปทำความเดือดร้อนให้กับคนทั่วโลกเลยนะครับไม่ใช่ในเฉพาะในเอเชียนะฮะในยุโรปก็มีเหมือนกันเพราะว่าเขาไปลักพาตัวคนต่างประเทศมาแล้วก็ทำให้ใช้ระบบสแกมเมอร์เนี่ยไปหลอกลวงคนในประเทศต่างๆมาทั่วโลกโดยใช้ความ
อา ค่ะ อืม อา
เชื่อมโยงของโลกไร้พรมแดนในเรื่องของระบบติดต่อสื่อสาร
ค่ะ อืม
อันนี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจนกระทั่งปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะโอ้โฮมันเป็นเรื่องราวที่เป็นติ๊กเขาเรียกว่าเป็นจิกซอว์ต่อกันเป็นทอดๆเลยนะคะตั้งแต่กาสิโนเรื่องของแก๊งคอลเซนเตอร์ไปประจวบเหมาะจนถึงเรื่องของการค้ามนุษย์ดูเหมือนว่ายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่มีความเชื่อมโยงในเรื่องนี้อีกนะคะแต่ว่าเราก็ต้องมีการศึกษากันให้ดีๆจริงๆค่ะอาจารย์อาจารย์คะก่อนหน้านี้ทางรองนายกรัฐมนตรีเอง คุณภูมิธรรมเวชยชัยเขาก็บอกว่า จริงๆเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากมายเราเพียงแค่ทำให้สิ่งที่มันอยู่ใต้ดินมันขึ้นมาอยู่บนดินแบบถูกต้องอันเนี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นประโยคที่มีคนหลายคนเขาโอ้โฮพูดกันแล้วก็ถกเถียงกันมากมายในมุมของอาจารย์อาจารย์มองว่ามันควรจะยังไงดีคะเรื่องนี้
คือปัญหาถ้าเราเอาขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยครับเราต้องควบคุมได้
ค่ะ อืม
แต่ปัญหาคือเรามีระบบหรือกลไกในการที่จะควบคุมได้มากน้อยเพียงใดนะครับ
ค่ะ
อย่างกรณีที่เกิดขึ้นขณะนี้การพนันออนไลน์เนี่ยนะครับ ที่อยู่ในลักษณะใต้ดินอยู่เนี่ยเรายังไม่สามารถจะปราบปรามได้เลย
ค่ะ อา
กลไกที่เราไม่สามารถจะปราบปรามได้ก็คือผู้มีอิทธิพลนะครับ
ค่ะ
เรื่องของ ที่เราได้พูดไปแล้วเรื่องของทุนจีนสีเทาอะไรที่ว่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในตอนหลังมันกลายเป็นทุนไทยสีเทาก็เข้ามาด้วย
อ๋อ อาค่ะ
ซึ่ง อันเนี้ยมันก็คือสิ่งนี้พอทุนไทยสีเทาปุ๊บเนี่ยมันก็มีผลกระทบถึงเจ้าที่ของรัฐ
ค่ะ
เขามีอิทธิพลต่อเจ้าที่ของรัฐเพราะฉะนั้นกลไกของรัฐที่เราตั้งใจมาเพื่อดำเนินการควบคุมและปราบปรามก็ดูอ่อนลง
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยเกิดปัญหาอย่างที่เกิดขึ้นในกรณีของที่จีนกำลังเดือดร้อนอยู่เนี่ยครับ
ค่ะ ก็หลายฝ่ายนะคะยังคงมีเสียงบอกเลยว่าเสียงแตกมากๆว่าเรื่องนี้ควรจะมีแนวทางอย่างไรถ้าวันนี้เกิดสมมุติว่าเราจะต้องมีคาสิโนจริงๆในบ้านเราอาจารย์คะควรจะเตรียมพร้อมเรื่องนี้อย่างไรไม่ให้กระทบกับสิ่งที่มันอาจจะนำไปสู่ซึ่งการทุจริตคอร์รัปชันหรืออะไรต่างๆที่ส่งผลไม่ดีกับสังคมค่ะอาจารย์
เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ที่ จีนเขามีการเคลื่อนไหวในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็น checklist ที่ดีที่รัฐบาลควรจะมาสนใจ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปแก้ไขเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะมีคาสิโน complex
ค่ะ
แล้วก็แต่ส่วนเรื่องของพนันออนไลน์ถูกกฎหมายนี่โดยส่วนตัวแล้วผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับเพราะว่ามันควบคุมยากมากด้วยระบบของการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เด็กเล็กก็ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าอายุไม่ต้องเกิน20แต่สามารถมันทำกันได้ครับในการที่ต่ำกว่า20ก็เข้าได้ก็เข้าระบบได้นะฮะอันนี้ก็คือแบบผมคิดว่าถ้ารัฐบาลจะเริ่มทำเนี่ยน่าจะบอกเรื่องของ
ค่ะ
Entertainment Complex ที่มีคาสิโนและมีมาตรการที่ควบคุมครับ
ค่ะ
ซึ่งส่วนนี้เนี่ยอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวค่อนข้างครึกโครมมากก็คือรัฐบาลจีนโดยรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนั้นเนี่ยถึงขนาดเชิญเอกอัครราชทูต ประเทศอาเซียน
ค่ะ
ไปคุยที่ปักกิ่งนะฮะ
อา
คือเอกอัครราชทูตของประเทศอาเซียนในปักกิ่งเนี่ยนะครับเชิญมาคุยกันเลยถึงปัญหาเรื่องนี้และขอให้มีความร่วมมือในการที่จะขจัดของ
ค่ะ
แก๊งที่เรียกว่าทุนจีนสีเทานะครับหรือกระบวนการในการที่คาสิโนนำไปสู่การค้ามนุษย์ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันปราบทีนะครับนอกจากนั้นสำหรับประเทศไทยนั้นเนี่ยเขาได้ส่ง ผู้ช่วยรัฐมนตรีทางด้าน ความมั่นคงสาธารณะนะครับ เข้ามาเมื่อพร้อมคณะมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแล้วมาคุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายของฝ่ายไทยเนี่ยก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
และส่วนที่เหลือก็เป็นพวกทางตำรวจนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มีข้อเสนออยู่6ข้อที่ ให้ประเทศไทยนั้นเนี่ยทำข้อตกลงร่วมกันกับประเทศจีนเขาผมคิดว่าคงเป็นลักษณะเดียวกับที่เขาทำกับทางกัมพูชามาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งผมคงไม่ลงรายละเอียดหรอกว่า6ข้อนั้นเป็นยังไงก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลคงจะต้องมาดูกัน แต่สิ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่ากระบวนการที่เราจะต้องมีการปรับปรุง
ค่ะ
ไม่ให้เจ้าที่ของรัฐเรานั้นเนี่ยไป เอื้อประโยชน์ให้กับ ชุด ผมเรียกว่า จีนสีเทาแล้วก็คนไทยสีเทานะครับ
อาค่ะ
อันนี้ซึ่งเจ้าที่ของรัฐเนี่ยจะต้องพยายาม เป็นกำลังให้รัฐมากกว่าที่จะเป็นกำลังให้พวกมิจฉาชีพนะครับ
ค่ะ
อันนี้ซึ่งต้องยอมรับเลยขณะนี้ก็เริ่มมีกระบวนการที่ทางตำรวจเองก็มีการ ตรวจสอบและเอ็กซเรย์คนภายในองค์กรอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีหน่วยงานต่างๆที่อยู่ตามชายแดนทั้งหลายเนี่ยที่ไปเอื้ออำนวยเอื้อประโยชน์ให้กับคนนั้น แม้กระทั่งที่เรากำลังถูกโจมตีขณะนี้เรื่องของการขายไฟให้กับ
ค่ะ
บ่อนคาสิโนในต่างประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันหลายเรื่องที่มันค่อนข้างซับซ้อน
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ารัฐบาลเป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะคุยกับรัฐบาลจีน
ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันทำซึ่งอันนี้ก็จะมีแรงเสียดทานหลายอย่างเช่นกรณีขณะนี้ประเทศไทยจับตัวการใหญ่ของแก๊งสแกมเมอร์หรือ
ค่ะ
call center เนี่ยนะครับ อยู่
ค่ะ
จับได้ประมาณ2 ปีแล้ว
ค่ะ
กำลังรอส่งตัวกลับประเทศจีนเพื่อไปดำเนินคดีที่จีน
ค่ะ
ก็มีแรงเสียดทานจากหน่วยต่างๆแม้กระทั่งเรื่องของพวกสิทธิมนุษยชนค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
แต่บางอย่างนั้นเนี่ยมันก็ต้อง กล้าพอที่จะทำไม่งั้นสิ่งพวกนี้ครับ ถูกเงินง้างทั้งนั้นเพราะเขามีเงินเยอะเขาก็จะไปทำให้ คนต่างๆเนี่ยมาคัดค้านทำให้กระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยมันเดินไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็คงจะต้อง ใช้ความร่วมมือกับจีนที่ทำอย่างดีเพื่อขจัดปัญหานี้นะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าเราไม่วางระบบดีๆแล้วเรามีคาสิโนเนี่ยเราก็ต้องมาแก้กันภายหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เป็นเรื่องแรกเลยว่าผมว่าระบบของการที่จะให้เจ้าที่ของรัฐทำงาน
อืม
ตามหน้าที่ของเขาด้วยความจริงจัง มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างถูกต้องและเป็นธรรมนะครับ
ค่ะ ซึ่งเราก็
ส่วนประเด็
ค่ะ
นที่สองเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องมีการปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบนิดหนึ่งก็คือเรื่องของความโปร่งใสในด้านการเคลื่อนย้ายเงิน
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นข้อเสนอขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติคือ International Transparency ที่ดูเรื่องของ CPI คะแนน ป้องกันการทุจริตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาได้แนะนำไว้เลยว่าสิ่งที่จะแก้ขจัดปัญหาคอร์รัปชันและอาชญากรรมต่างๆได้เนี่ยด้วยการทำให้การเงินนั้นมีความโปร่งใส
ค่ะ
คำว่าการเงินโปร่งใสคืออะไรนะครับการเงินโปร่งใสก็คือว่าทุกคนที่มีเงินนั้นเนี่ยจะต้องบอกที่มาที่ไปของเงินได้
ค่ะ
สมมติว่าคุณมาเนี่ยมีเงินสัก 10 ล้านนะครับ
อาค่ะ
ก็ต้องบอกว่าได้มาจากไหน
ค่ะ
นะครับ ได้รับมรดกมาหรือไปทำธุรกิจมาหรือไปถูกลอตเตอรี่มาอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ต้องบอกที่มาของเงินได้นะครับ
ค่ะ
และเงินอันนี้เนี่ยจะเอาไปใช้อะไรก็ต้องบอก
อืม
ซึ่งระบบอันนี้เนี่ยในต่างประเทศที่เจริญแล้วที่มีการพัฒนาเนี่ยเขาทำแล้ว ผมเคยไปรับราชการในต่างประเทศเนี่ยนะฮะโดยใช้กฎหมายสหรัฐ
ค่ะ
ผมถอนเงินจากจำนวนหนึ่งเนี่ยผมเอาเงินไปฝาก
ค่ะ
ผมเดินทางไปรับราชการผมไปฝากเขาก็จะถามว่าเงินที่ผมเอามาเนี่ยมาจากไหน
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นรายได้ที่ผมได้มาจากไหนผมก็บอกว่าเป็นรายได้จากเงินเดือนหรือเงินที่ผมเตรียมมาจะมาใช้ในประเทศคุณ
ค่ะ
ในระหว่างที่ใช้เนี่ยผมจะมีการถอนถ้าถึงจำนวนหนึ่งผมจะต้องอธิบายว่าผมจะเอาเงินอันนี้ไปทำอะไร
ค่ะ
นะครับแล้วเขาจะถามผมว่าเงินที่จะเข้ามาในบัญชีเนี่ยคือเงินอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับคือเขาจะมีแบบฟอร์มที่ทำไว้ค่อนข้างชัด
ค่ะ
จนสุดท้ายแม้กระทั่งการปิดบัญชีเขาก็ถามผมว่าเงินที่ปิดบัญชีเนี่ยผมจะเอาไปทำอะไร
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยคือมันเป็นระบบที่ค่อนข้างจะตรวจ
ตรวจสอบอย่างเคร่งครัดอา
เป็นระบบการตรวจสอบที่เข้มข้นนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า know your customer
ค่ะ
นะครับซึ่งคำว่า know your customer ก็คือ ที่เรามาใช้กันเนี่ยนะครับ ซึ่ง KYN เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โทษ KYC ครับ Know your customer ที่มาใช้แต่ของเราเนี่ยใช้ KYC เฉพาะเรื่องของ identify ว่าเป็นใคร
ค่ะ
แต่ของต่างประเทศนั้นเนี่ยเขาใช้รายละเอียดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีกระบวนการเงินที่ผ่านธนาคารเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะต้องเป็นเงินที่สามารถอธิบายได้ซึ่งสิงคโปร์นั้นเนี่ยได้ทำแล้วบางอย่างเขาตรวจสอบแต่เขาไม่เปิดเผย
ค่ะ
แต่ ถ้าเขาถามเมื่อไหร่ก็ต้องตอบได้ อันนี้
ค่ะ
คือสิ่งที่ผมคิดว่าธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารจะไปดำเนินการ
ค่ะ
เราจะแก้ปัญหาเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการดำเนินการต่างๆการที่จะโอนเงินไปต่างประเทศก็ดีหรือการรับเงินจากต่างประเทศก็ดีจะต้องบอกที่มาที่ไปของเงิน
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ครับเป็นกระบวนการที่ผมคิดว่าเราต้องรีบปรับปรุงก่อนที่เราจะเดินหน้าไปสู่
ค่ะ
เรื่องของความทันสมัยในเรื่องของ พนันออนไลน์ก็ดีนะครับหรือเรื่องของการ
ค่ะ
entertainment complex ที่เปิดให้มีการเคลื่อนไหวเงินของในต่างประเทศครับ
ค่ะก็ยังคงเป็นเรื่องที่เราก็ต้องเอาใจช่วยทั้งรัฐบาลแล้วก็ทางประเทศจีนด้วยที่จะร่วมกันแก้ปัญหาในเรื่องนี้ส่วน Entertainment Complex วันนี้เราก็นำเสนอกันในอีกมุมหนึ่งให้คุณผู้ฟังได้มองหลายๆมุมว่าคุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของ Entertainment Complex หรือว่า สถานบันเทิงครบวงจรหรือว่าคาสิโนที่เราเรียกกันนะคะว่าในมุมมองของคุณผู้ฟังมองว่ามันจะส่งผลดีหรือไม่ดีอย่างไรบ้างวันนี้ถือว่าเรานำเสนอกันในอีกหนึ่งมุมนะคะอาจารย์คะเดี๋ยวเราไปกันอีกเรื่องนึงเพราะว่าเรื่องนี้พลาดไม่ได้เพิ่งผ่านมาเมื่อวานเองค่ะอาจารย์วันที่1กุมภาพันธ์เลือกตั้งอบจ68เราต้องเกาะติดสถานการณ์นิดนึงหลังจากที่หลายคนเขาไปใช้สิทธิ์กันแล้วนะคะในพื้นที่ของท้องถิ่นเรียกได้ว่าก็คลึกครื้นกันเลยทีเดียวในแต่ละพื้นที่บางคนกลับบ้านไปเพื่อไปใช้สิทธิ์เนี่ยนะคะอาจารย์มองการเลือกตั้งครั้งนี้หรือว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ยังไงบ้างคะอาจารย์กับการเมืองท้องถิ่นที่มีความสุจริตค่ะอาจารย์คะ
การเลือกตั้งท้องถิ่นในครั้งนี้นะครับการเลือกอบจ.เป็นครั้งแรกที่พรรคการเมือง เข้าไปมีส่วนในเรื่องของการดำเนินการด้านท้องถิ่น
ค่ะ
ซึ่งทางรัฐบาลเองก็อยากให้รัฐบาลกับท้องถิ่นนั้นมีการเชื่อมโยงกันเป็นเนื้อเดียวกัน แต่มันเกิดผลตรงข้ามก็คือว่าเกิดการแข่งขันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านกันค่อนข้างมาก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทั้งสองอย่างก็มักจะพูดกันว่าเรื่องของกระแสกับกระสุนนะครับ
อ๋อ
ซึ่งสองอย่างเนี่ยเป็นเรื่องที่จะจูงใจกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นหน้าที่ที่กกต.ที่เป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการคงต้องไปตรวจสอบนะครับว่าการใช้กระแสและกระสุนเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับกระแสนั้นเนี่ยมันเป็นกระแสที่ใช้อำนาจโดยมิชอบหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
และกระสุนนั้นเนี่ยมีการเคลื่อนไหวเงินอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเรามีระบบของการตรวจสอบความเคลื่อนไหวของเงินอย่างโปร่งใสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การซื้อเสียงจะไม่สามารถทำได้เพราะท่านไม่สามารถจะเอาเงินของท่านไปจ่ายให้คนโน้นคนนี้โดยที่ไม่มีคำอธิบายได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าต้องแก้
ค่ะ
ส่วนท่านที่ได้รับการเลือกมาเป็นนายกอบจ.นั้นเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการที่ท่านคงจะต้องพยายามทำในการที่จะทำตามหน้าที่ของท่านเพื่อความสงบสุขเพื่อความสุขของประชาชนนะฮะหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็คือการให้บริการประชาชนในความเป็นอยู่ต่างๆเพราะฉะนั้นก็คิดว่ากระบวนการตรงนี้เนี่ยก็คงจะได้คนที่มีความเหมาะสม
อาค่ะ
และก็มีการทำให้ดีขึ้นผมคิดว่าความ
ค่ะ
สุขของพี่น้องประชาชนในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มลพิษเรื่องของไฟป่าเรื่องของ สิ่งต่างๆที่เกิดความปัญหากับประเทศไทยนั้นเนี่ยทางท้องถิ่นจะต้องพยายามช่วยกันแก้ไข
ค่ะ
โดยที่ความร่วมมือกับรัฐบาลครับ
ค่ะก็ถือว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะทุกเสียงที่คุณผู้ฟังได้ออกไปเลือกตั้งมันคือการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ทุกคนอยากให้มันเป็นก็เราเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในทุกท้องที่ท้องถิ่นของคุณผู้ฟังนะคะเพราะว่า นี่คือสิ่งที่บ่งชี้ถึงเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมของพวกเราทุกคนว่าทุกเสียงของเรามีค่านะคะอย่างไรก็ตามก็ถือว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นการทำงานได้เห็นพื้นที่ต่างๆนะคะได้พัฒนาไปในแบบที่ทุกคนเลือกมานะคะอาจารย์คะวันนี้หมดเวลาค่ะก็ต้องขอบพระคุณนะคะทางด้านของพลอากาศเอกวีรวิทย์คงศักดิ์ประธานมูลนิธิส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการในวันนี้ค่ะอาจารย์คะ
ครับขอบคุณครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ซินเซียยุอีซินนี้ค้นใช้ครับขอให้มีความเจริญรุ่งโรจน์ภายใต้กรอบของคุณธรรมจริยธรรมที่ดีบ้านเมืองของเราจะได้โปร่งใสมีสีขาวอย่างชัดเจนครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะหมดเวลาลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันอัญชลีวงศ์สัมปันลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ